Baby, trust in me when I say, oh pretty baby, don't bring me down on pray, oh pretty baby, now that I found you, stay.
ถามมาเยอะมากเลยว่า 6 6บวก5แปลว่าเท่าไหร่หรอ
11ไง ฮะ
พี่หลิงหลิงบอกว่า6บวก5เท่ากับ11
ใช่ ไม่ใช่6บวก 5ไม่เท่ากับ11หรอคะ
ไม่ใช่
แล้ว0บวก7ล่ะ
ฮะ
ถ้า0บวก7จะเป็น ไม่เอาใหม่ ถ้า6บวก5ต้องเอา5ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมา6
<laughs>
นับต่อจาก5 7 8 9 10 11
อ่าน่ารัก
ต้องไปเรียนใหม่แล้ว
<laughs> แล้วแป๊บนึงออมแล้ว0บวก7ล่ะ
0บวก7 0ไม่มีค่าได้7เหมือนเดิม
ศูนย์ไม่มีอะไรนะ
0ไม่มีค่า
ศูนย์ไม่มีค่าเท่ากับ7เหมือนเดิม
ได้7เหมือนเดิม
ได้ 7เหมือนเดิม
แล้วก็ เสร็จแล้ว
อ่ะ
อ๋อน้องออมตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่
อ่า
ขออีกสักคำถามแล้วกัน มีคนถามมาว่าสรุปใครถ่ายรูปให้ล่าสุดอ่ะ
ใครหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
<laughs> นี่เมื่อกี้หันไปฝั่งเนี้ย ผมได้ข้อมูลมาเยอะมาก แล้วผมก็สัญญากับน้องว่าจะให้หลิงออมหันไปฝั่งนี้ด้วย เพราะว่าเมื่อกี้มีน้องเขาสักชื่อออมไว้ด้วยนะ น้องเขาสักชื่อออมไว้ที่แขนด้วย
สัก จริงเหรอคนไหนคะ
จริง นี่
เสียงดังฟังชัดมากๆ
นี่ไง
วันนี้เป็นออมกรหรือเป็นออมก้อนดีวันนี้
วันนี้เป็นใครคะ วันนี้เป็นใครคะ
วันนี้เป็นใครดีออมกรหรือออมก้อน
วันนี้เป็นออมก้อน วันนี้มีคนบอกว่าออมเป็นออมก้อน
ก้อน
แล้ว
วันนี้หวานหวาน
หวานหวานเป็นน้ำตาลปี๊บ
อ๋อ
สีก็เหมือนน้ำตาลปี๊บ
ใช่ เหมาะมากเลยสีน้ำตาลแบบนี้ น้ำตาลทรายแดงด้วยนะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวให้หลิงกับออมนั่งก่อนละกันนะครับเพราะเดี๋ยวเรา เขาพูดว่าอะไรนะ
เหยิน
เขินเขาบอกว่าเขินอยู่แล้ว
ไม่เหยินเหยิน
อ๋อ
หน่อยเหยิน
พี่บิวเข้าใจคำว่าเหยินไหม
เหยิน
มันคือเวลาที่
ฟันเหรอฟันเหรอ
ฟันเหยิน
ใช่
เวลา
มันคืออากาศใช่
ยิ้มเยอะๆเหรอ
เวลาเรายิ้มแล้วเราพยายามจะหุบยิ้มแล้วหุบไม่อยู่อ่ะ
อ๋
โอ้โหเขาจะเรียกว่าเหยินเป็นศัพท์ใหม่
อ๋อ งั้นเราหุบไว้กันหุบไว้กัน
เขาเป็นศัพท์ Gen Z เรา
แต่ถ้าเราหูบอยู่มันจะเป็นคำว่าฮอป
Gen Z ฮอป
อ๋อเมื่อกี้อ๋อ
พี่ได้เรียนรู้อีกศัพท์หนึ่งละ
เรา
นะครับถ้าเกิดกลุ่มฉีดเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยอย่างหลักๆเลยในเรื่องของเช่น การฉีด botulinum toxin หรือว่าถ้าเราฉีดปากเนี่ยคือในเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์นะครับทุกคนรู้จักการฉีดโบท็อกซ์ถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยโบท็อกซ์เราอาจจะชินแค่ว่าในเรื่องของการรักษาเรื่องรอยย่นใช่ไหมครับริ้วรอยก่อนวัยอย่างเช่นรอยย่นที่หน้าผากหางตาหว่างคิ้วอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเทคโนโลยีการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตได้ด้วยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการคนมีปัญหาในเช่นของคุณภาพชีวิตนะครับอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัว กลิ่นตัวเหงื่อออกมากอย่างเงี้ยครับซึ่งปัญหาเหล่านี้การรักษาด้วยโบท็อกซ์ได้ผลดีเลยนะครับ
เข้าใจแล้วนะครับ
อย่างนอกจากโบท็อกซ์เนี่ยกลุ่มอื่นเทคโนโลยีอย่างเช่นกลุ่มฉีดนะครับอย่างที่สองอย่างเช่นในเรื่องของฟิลเลอร์ฟิลเลอร์สารเติมเต็มเนี่ยเราคุ้นเคยกัน
ละหนึ่งใช่ไหมคะ
แค่ป้ายเดียวนะ ขอแค่ป้ายเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราจะชูขึ้นมาอ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะชูขึ้นมาแล้วก็จะหันมาทางนี้แต่ออมห้ามเห็นนะ แล้วก็จะให้คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ คุณบีให้ห้ามเห็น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 อ่ะโอเค
คุณพี่เห็นไปยังอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณบีเห็นได้แต่ว่าออมกับหลิงห้ามเห็น
อ๋อ โอเค
ให้ใบถูกต้องครับคุณบีครับเราต้องให้คุณบีเป็นคนใบ้ฮะ มีเวลา15วินาที
这个游戏很简单，它叫做你猜猜我是什么动物，就是粉丝来做动作，然后让我们的lingorm 来猜它是 什么动物哈。如果猜的对的话，会有我们的Touch
ได้ ใบเดียวครับ เดี๋ยวจะได้ของรางวัลจาก The Touch ไป จับเวลา 15 วินาที
给你准备的礼物。
เดี๋ยวผมถือไว้ให้ ทุกคนครับเอาเลยครับมา
来，第一个动物，
อะไรนะ
เสือค่ะ
เสือเป็นคำตอบที่
老虎，
ถูกต้องโอเคขอบคุณคุณบีด้วยนะครับขอบคุณคุณบีด้วยนะฮะคุณบีเดี๋ยวพักผ่อนด้านล่างรอด้านล่างแป๊บ
回答正确。
บอกเลยว่า
นึงเดี๋ยวรอ รับของรางวัล
จิ๊บจิ๊บ
ท่านต่อมาเรียนเชิญครับ
哦，说这个游戏好简单哟，来吧。
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เป็นคนจีนค่ะ
เป็นคนจีนแต่พูดไทยได้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
โอ้พูดไทยได้ด้วยโอเคเดี๋ยว
我们第二位粉丝是中国粉丝，但是泰文好好哦。
ฝั่งนั้น ให้หลิงออมเป็นคนเลือกแล้วกัน
ให้เราเป็นคนเลือกก่อนหรือวะ
นี่เขาเลือกมาแล้วเขาเลือกมาแล้ว
อ๋อเลือกให้แล้วเหรอ
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะยัง
ฮะ
现在我们让 lingorm 来选一下一个牌子，但是不让他们看到是什么动物哦。
โอเค อ่ะหลิงออมหันหลังมาก่อน
然后我们的幸运粉丝看一下，
อุ้ยอันนี้ยากอ่ะ
เฮ้ย
好，
เฮ้ยเอ้ยได้อยู่ 15 วินาทีพร้อมเริ่มเลยมา
ปลา
จิ้งจก
壁虎，哦，说是壁虎，不是壁虎。
จิงโจ้
อ่ะท่านี้มันแบบกระดึบกระดึบอย่างงี้
งู
หกห้า
蛇吗？是蛇吗？
งูเป็นคำตอบที่ ถูกไม่ถูก ถูกต้อง
蛇回答正确。
งู
ทำไมเก่งจัง
เก่งเนาะคำ
อันนี้คืองูเหรอ
这个是蛇吗？
โอเค
เมื่อกี้ออมตอบถูกสองอันเลยใช่ปะ
เออออมตอบถูกสองอันเลย
เมื่อกี้ ออมเก่งมากเลย โอเค ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวพักผ่อนด้านล่างก่อนนะฮะ
哦，两个题都回答的对哦，好
อ้าวเหรอ
เอาล่ะ ท่านที่ 3ครับเรียนเชิญเลย
厉害！好，来我们第三位
เก่งอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
粉丝。
ไอ
คุณนุชคุณนุชตื่นเต้นไหม
อาริกาคนนุ
ตื่นเต้นเหรอ ถ้าเกิดวันนี้ออกมาเป็นคาปิบาร่าเราจะทำยังไงดี ยากไปหน่อยนะใช่ไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวให้หลิงออมเป็นคนเลือกแล้วกันด้านหลัง
อันตรงกลางค่ะ
ตรงกลาง และ อุ๊ย อันนี้ได้อยู่ อันนี้ไม่ยาก พร้อมแล้ว 15 วินาที เริ่มเลย อะไรอ่ะ
ยีราฟ
เฮ้ย
长颈鹿。
ชาจิงลู่
哦，一说就对，长颈鹿。
ไม่มีโอกาสเลย
ไม่ก็พี่เขาทำท่าเนี้ย
他说，玲玲说他没有机会回答，
มันรู้เลยอ่ะ
หลิงหันมาบอกว่าออมไม่ให้พี่เล่นบ้างเหรอลูก
他都来不及抢答。
ขอโทษ เราให้ข้อทั้งหมดกับเธอเลยครับ
ไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่เป็นไรเลยเราจะช้านิดหน่อยแค่
เอออ่ะ
哦，说
นั้นเอง
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
对不起哦，下一题给你回答喽。
ถูกต้องครับรับของรางวัลไปเลย ท่านต่อมาครับท่านที่
เอาคะแนนไปเลย
4 แล้ว
ขอบคุณนะหลิงลิง
อ่ะ
เก่งมากอืม
หมายเลข 4
นี่โอเคค่ะอ่าเราตั้งใจดูไม่หลับตา
อะไรอ่ะ อุ๊ย อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
玲玲说这一题他会认真的看。
ดำดำ
นกฮูกตาดำ
黑黑的，
<laughs>
是什么黑黑？
แพนด้า
熊猫吗？
แพนด้าถูกไม่ถูก ถูกต้อง
熊猫回答正确。
ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 5 ท่านด้วย
好的，然后我们
เก่งไหมเก่งไหมอ่ะเหลือท่านหนึ่งลืม
หลิงหลิงควงเก่งมากเหินปัง
สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย Oh China What's your name?
Selina。
Selena โอเค
เซลีน่
ไฮเซ
Selena
า
ลีนา
ข้อสุดท้าย
มาเหลืออ่ะลิงเห็นแล้วอ่ะ
หลิงเห็นแล้วอ่ะงั้นอย่างนั้นให้ออมตอบงั้นให้ออมตอบ
最后一位粉丝，
ให้ทายก่อนให้ทายก่อน
玲玲说让奥先回答。
น้องออมทายว่า
น้องออมทายว่า กระต่ายถูกไม่ถูกกระต่าย
奥说是兔兔吗？是兔兔吗？
One more time
เต่าครับ
那乌龟呢？
อะไรนะ
เต่า
เต่า
乌龟呢？
นี่คือท่าของเต่าถูกต้องไหมฮะ
乌龟
ถูกต้
ไดโนเสาร์
回答正确。
อง ขอบคุณเซลีน่าด้วยนะครับ Thank you so much ขอบคุณด้วยนะฮะ เอาล่ะ เก่งไหม ออฟไว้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  ขอบคุณทุกคนมากตอนนี้แท็กของเราติดเทรนด์อันดับ 1-2 มาแล้วขอบคุณมากนะฮะขยันปั่นกันต่อไปนะครับ อ่ะผมว่าซีนเนี้ย แฟนๆอยากเห็นอ่ะ ออมออมหัวใจให้หลิงหลิงหัวใจให้ออมหน่อยได้ไหมนิดนึงนิดนึงเออ อ่า นี่ขอให้แล้วนะโอเคไหม เก็บไว้ก่อน ยังไงออมยังไงออม
หัวใจ
เอ้ย
ล้อเล่นคือหนูล้อเล่นมุกนี้มานานแล้วก็เลยเล่นค่ะ หยอกหยอกค่ะหยอกหยอก
มี ออมมีเตรียมมุกไหนมาอีกไหม
เดี๋ยวต้องดูกันไปเป็นช่วง
รอถ้าเกิดมีจดมาเดี๋ยวพี่ให้เล่นตรงนี้ได้เลย มีไหมมีไหม
ๆอย่าเพิ่งยังไม่ทัน
อ๋อ โอเคงั้น